ชายชราพบกับก้อนทองในแม่น้ำเจ้าบักก็เข้าใจว่าเจ้านายกำลังหาก้อนหินมันจึงงมลงหาก้อนหินจากในแม่น้ำแต่เจ้าของได้แต่ยิ้มก่อนจะบอกมันว่าต้องเป็นหินสีทองแบบนี้สิบักจึงโยนทิ้งและหยิบก้อนสีเหลืองอีกก้อนขึ้นมาซึ่งใหญ่กว่าปากมันซะอีกทว่าเจ้านายกลับสนใจแต่ทองเม็ดเล็กในมือทำให้เจ้าบักเข้าใจผิดอีกครั้งและคิดว่าเจ้านายชอบก้อนเล็กๆมากกว่าบักไม่ยอมแพ้และมุดหาอีกครั้งจนเจอขนาดเล็กเท่าที่เจ้านายถืออยู่ทันทีที่ได้ยินคำชมจากเจ้านายเจ้าบักก็ดีใจจนกระดิกหางระรัวทันใดนั้นก้อนขนสีขาวก็วิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วด้วยความอยากรู้อยากเห็นเจ้านายจึงอนุญาตให้เจ้าบักวิ่งตามไปดูในที่สุดมันก็มาถึงกลางป่าทันใดนั้นก้อนขนสีขาวก็โผล่มาจากด้านหลังบักมองเจ้าหมาป่าอย่างประหม่าแต่ก็ยื่นอุ้งเท้าออกไปข้างหน้าเพื่อแสดงความเป็นมิตรไม่คาดคิดว่าเจ้าหมาป่ากลับตกใจแล้วรีบวิ่งหนีหายไปในพริบตาเจ้าบักหงอยทันทีและรู้สึกเสียใจแต่วินาทีที่มันมองไปยังรอยเท้าบนพื้นบักกลับพบว่ารอยเท้าของหมาป่าเหมือนกับของมันเป๊ะรุ่งขึ้นมันแอบตามเจ้าหมาป่าไปเงียบๆแต่แววตาหมาป่ากลับเต็มไปด้วยความไม่เป็นมิตรขณะนั้นฝูงหมาป่ากำลังล่าหมูป่าทว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันหมาป่าตัวหนึ่งก้าวพลาดพลัดตกลงไปในแม่น้ำโดยไม่ตั้งใจมันติดอยู่กับซากไม้กลางกระแสน้ำเชี่ยวและข้างหน้าคือหายนะตัวอื่นๆก็หมดหนทางที่จะช่วยมันทันใดนั้นเจ้าบักกลับวิ่งลงไปโดยไม่รอช้าจากนั้นมันใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งยกขอนไม้ขึ้นและช่วยชีวิตหมาป่าไว้ได้ทันเวลาเจ้าตูบจึงได้รับการยอมรับจากฝูงหมาป่าตั้งแต่วันนั้นบักจึงกลายเป็นส่วนเติมเต็มให้กับฝูงทั้งหมดมันออกล่าสัตว์ด้วยกันแต่บักก็ไม่เคยลืมชายชราเช่นกันทุกครั้งหลังจากการล่าบักจะแบ่งส่วนหนึ่งให้เจ้านายด้วยเสมอขณะที่เขาเฝ้ามองบักเล่นกับฝูงหมาป่าอย่างมีความสุขเขาก็เข้าใจทันทีว่าสถานที่แห่งนี้คือบ้านที่แท้จริงของมันสุดท้ายเขาจึงตัดสินใจย้ายออกจากที่แห่งนี้ก่อนจากไปเขาโยนทองคำของบักกลับลงไปในแม่น้ำโดยเก็บไว้แต่พอใช้ชีวิตเท่านั้นจากนั้นเขาบอกลาเจ้าบักอย่างสมบูรณ์ในคืนก่อนวันเดินทางชายคนหนึ่งบุกเข้ามาปล้นทองคำของชายชราในขณะที่เขากำลังจะลงมือปลิดชีพจู่ๆบักก็พุ่งเข้าใส่โจรจนกระเด็นเข้าไปในกองไฟสักพักบ้านไม้ก็ถล่มลงมาในตอนนั้นชายชราได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าบักจึงให้เขานอนพิงร่างของมันและเฝ้ามองเขาจากไปอย่างช้าๆเพื่อนๆอยากมีเจ้าบักเป็นคู่หูหรือเปล่า